ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
รองผู้ว่าอ่างทองจัดประชุมทำปฏิทินส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอ่างทองสจ.ใจบุญเก็บขยะขายเพื่อนำรายได้ไปสร้างบ้านให้คนยากไร้เผยทำดีแทนคุณแผ่นดิน หนุ่มวัย 24 ปีเจอปัญหาครอบครัวเครียดจัดคิดสั้นจะผูกคอตายโชคดีมีคนเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือ ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจัดทำปฏิทินส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทอง ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังใหม่นายสมฤกษ์บัวใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมจัดทำปฏิทินส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองโดยมีนางสาวปัญจรัตน์วัฒนถาวร ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทองรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอ่างทองหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยนายอำเภอทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมรับฟังและชี้แจง สำหรับการประชุมจัดทำปฏิทินส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอ่างทองที่จัดขึ้นในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากจังหวัดอ่างทองได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2560 เพื่อใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและจัดกิจกรรมต่างๆจึงได้จัดการประชุมนี้ขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานต่างๆตามยุทธศาสตร์ที่ 4 คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถิ่นวิถีถิ่นวีรชนและการเกษตรโดยมีกิจกรรมทั้งสิ้น 13 กิจกรรมได้แก่การแข่งขันเรือพายของอำเภอสามโก้และอำเภอป่าโมกมหกรรมกินกุ้งใหญ่กินไข่นกกระทา งานรำลึกสมเด็จพระนเรศวร งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองงานไหว้พระนอนวัดขุนอินทประมูลงานสดุดีวีรชนพันท้ายนรสิงห์งานรำลึกวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญงานสดุดีวีรชนคนแสวงหา งานมหกรรมลิเก งานเทศกาลกินผัดไทยงานรำลึกสมเด็จพระพุทธจารย์โต งานส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนมนต์เสน่ห์และงานมหกรรมกองนานาชาติซึ่งทั้งหมดจะถูกบันทึกลงในปฏิทินการท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณ 2560 โดยมีงบประมาณการจัดกิจกรรมรวม 13 ล้านบาทเพื่อใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไป
วัดขุนอินทประมูลนะคะ จังหวัดนะคะก็ในปี 60 เราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ
สจ.ใจบุญเก็บขยะขายนำรายได้ไปสร้างบ้านให้คนยากไร้เผยทำดีแทนคุณแผ่นดิน ผู้สื่อข่าวได้พบกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองเขตอำเภอไชโยชื่อนางมนัสมนจิตพิทักษ์เลิศหรือสจ.แดงซึ่งรู้จักกันในนามของสจ.เก็บขยะใจบุญเก็บขายแล้วนำรายได้ไปสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสโดยใช้วิธีการเก็บขยะตามสถานที่ที่จัดงานต่างๆที่ทางส่วนราชการและเอกชนจัดขึ้นโดยหลังจากการจัดงานเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีเศษวัสดุเหลือใช้ทั้ง เช่นนะครับแก้วน้ำดื่มขวดน้ำเศษพลาสติกนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานห้างร้านต่างๆนะครับมาช่วยบริจาค โดยให้เข้าไปเก็บเศษเหล็กนะครับและกระดาษที่เหลือใช้บางรายก็บริจาคเป็นเงินสดเป็นวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับจากการสอบถามแรงบันดาลใจในการทำความดีจากนางมนัสมนจิตพิทักษ์เลิศหรือสจ.แดงในครั้งนี้กล่าวว่าตนเองได้อุทิศตนเป็นจิตอาสาทำความดีจากการเก็บขยะขายเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือในการสร้างบ้านให้กับคนยากจนนานกว่า4 ปีแล้ว ปัจจุบันน่าจะสร้างไปแล้วกว่า60 หลัง แล้วยังเก็บขยะขายเพื่อนำรายได้ไปสร้างบ้านให้กับคนยากจนเรื่อยๆนะครับ และจะทำจนกว่าจะไม่มีลมหายใจโดยทางสจ.แดงกล่าวว่าครั้งเมื่อแม่ของตนยังมีชีวิตอยู่และนอนป่วยอยู่ทางโรงพยาบาลก็จะเก็บขยะพวกขวดพลาสติกและเศษกระดาษไว้ให้ตนเองทุกครั้งที่ไปเยี่ยม จะให้ขยะติดมือกับและบอกว่าให้เอาไปขายแล้วนำเงินที่ได้ไปช่วยเหลือคนยากจนหลังจากนั้นมาตนเองรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มอบความสุขให้กับผู้ด้อยโอกาสตนเองจึงยึดหลักนะครับต้นแบบอย่างจากแม่จึงทำตามอย่างเรื่อยมาจนปัจจุบันโดยบางครั้งรู้สึกเหน็ดเหนื่อยที่ต้องอยู่กับขยะที่สกปรกและเหม็นเน่าบางครั้งต้องสละเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัวทั้งค่าน้ำมันและบางครั้งต้องอด หลับอดนอนในการไปรองานเลี้ยงเลิกแต่ทางสจ.แดงกล่าวว่าถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อเพราะดูแบบอย่างจากในหลวงท่านเป็นพ่อของแผ่นดินยังทรงงานหนักเพื่อประชาชนไทยได้ทั้งประเทศอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย เราทำแค่นี้ถือว่าเป็นการทำดีทดแทนคุณแผ่นดินและการทำความดีทั้งหมดในครั้งนี้ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถทั้งนี้ยังเป็นการช่วยเหลือสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดอ่างทองให้มีความอยู่ดีมีสุขต่อไป
เราไม่ทำไม่ต้องพูดเราทำไม่ได้เอาหน้าเลย ทำอย่างนี้มาเข้า ปีที่4แล้วจะล้านแล้วนะนี่ทำงานมา
อืม
มันเห็นไม่ได้นะเห็นขยะเป็นไม่ได้แม้แต่ไปเดินห้างยังไปเก็บ <laughs> บางครั้งลูกสาวว่าแม่อายก็ไม่ต้องอายแม่ทำอย่างนี้ให้แม่ได้ทำในสิ่งที่แม่อยากทำแม่สบายใจแม่ได้ทำในสิ่งที่แม่อยาก บอกกับลูกสาว <laughs> บอกครอบครัวแล้วเนาะขอให้เราทำในสิ่งที่ 60-70แล้วมั้งเข้าทั้งซ่อมทั้งสร้าง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มีความภูมิใจสบายใจเนาะที่ว่าฝนตกเขาไม่ต้องไป นอนใต้ถุนบ้านบางคนฝนตกแล้วฝนต้องลงมานอนใต้ถุนบ้านไม่มีที่จะนอนเราไปเห็น เขามีความเป็นอยู่ดีขึ้นเรายังไงก็ได้ของเรายังอยู่ในรูอยู่เลยนะทำบ้านคนอื่น <laughs> ให้เขาดีกว่าบ้านตัวเองอีกนะ เราคือ ป้าคนหนึ่งแกก็ร้องไห้เลยกอดไปเห็นเราโอ้ถ้าไม่มีเจ๊แดงทำไมวันนี้ฉันไม่มีบ้านอยู่แล้วฉันฝนตกฉันต้องไปหลบอยู่ทั่วไม่มีที่จะนอน จากใจไม่ได้เอาหน้าเอาตา <laughs> ได้ทำในสิ่งที่อยากทำเขาก็ห้ามเจ๊กลับไปอยู่บ้านเถอะไม่ต้องทำอะไรเป็นห่วงสุขภาพเราไม่ต้องห่วงหรอกเจ๊ได้ทำในสิ่ง ที่อยากทำขอให้สบายใจก็พอนะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้ว ตามที่แม่เราตั้งหวังไว้ มันได้ทำงานเพื่อสังคมส่วนรวมอะไรก็ทำให้แม่ถึงแม่จะจากไปแต่กายแต่หัวใจแม่ยังอยู่ลูกคนนี้เสมอนะแม่นะ ลูกได้ในสิ่งที่ลูกอยากทำแล้ว ลูกภูมิใจแม่ยังภูมิใจนะเตี่ยแม่ของลูกลูกทำได้ทำในสิ่งลูกอยากทำแล้วตามความประสงค์ ไม่ต้องห่วงนะ
ติดตามข่าวนี้กันบ้างนะครับ หนุ่มใหญ่วัย 24 ปีเจอปัญหาครอบครัวเครียดจัดคิดสั้นจะผูกคอแต่โชคดีมีคนเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือทันที เมื่อเวลาประมาณ 16:30 น.สภ.เมืองอ่างทองได้รับแจ้งทาง วิทยุ 191 ว่ามีคนคิดสั้นจะผูกคอฆ่าตัวตายบริเวณใต้สะพานเลี่ยงเมืองพื้นที่ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ รุดตรวจสอบเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับพบชายนั่งอยู่บริเวณใต้สะพานริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ตลอดเวลาและพบเสื้อถอดกองอยู่บริเวณสันเขื่อนทราบชื่อต่อมานะครับคือนายตันติกรหิรันพจนาอายุ 24 ปีอยู่บ้านเลขที่ 99/1 ถนนเทศบาล 1 ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเบื้องต้นผู้เป็นญาติเล่าว่านายตันติกรมีปัญหากับภรรยาที่มีลูกด้วยกัน2 คนโดยเมื่อคืนวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาจากนั้นภรรยาหนีออกจากบ้านไปโดยไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ใดและนายตันติกรได้เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมและออกตามหาพร้อมกับประกาศหาภรรยาทางเฟซบุ๊กและสื่อออนไลน์แต่ก็ไร้วี่แววจึงเกิดอาการเครียดจัดซึมเศร้านอนไม่หลับและกินข้าวกินปลาไม่ได้ตั้งแต่ภรรยาหายไป จนเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมได้ลงโพสต์ เฟซบุ๊กนะครับส่วนตัวฝากฝังลูกและล่ำลาเหมือนจะคิดสั้นทำร้ายตัวเองจนมาพบว่าจะคิดสั้นผูกคอตายใต้สะพานเลี่ยงเมืองแต่โชคดีนะครับยังมีพลเมืองดีเห็นและแจ้งเจ้าที่ตำรวจ ทางเจ้าที่ตำรวจได้ทำการเกลี้ยกล่อมอยู่นานใช้เวลาร่วมชั่วโมงจึงยอมพูดคุยทางเจ้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อพบและปรึกษาแพทย์รักษาอาการซึมเศร้าต่อไป
ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ไหนก็ ต้องกดแจ้งแล้ว
มาปิดท้ายที่ข่าวสีสันฟันน้ำนมนะครับเปื้อนยิ้มที่นำทีมเชียร์ลีดเดอร์สนุกสุดฮาดึงผู้ปกครองออกมาร่วมสร้างสีสันในงานกีฬา ที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลพูนสุขตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองได้จัดให้มีการเดินขบวนพาเหรดในงานแข่งขันกีฬาสีนะครับ โดยมีดร.อารักษ์อินทรพยุงผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดอ่างทองและมีนายสมหมายวศรีนนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพูนสุขเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับเพื่อให้เด็กได้ใช้เวลาในการออกกำลังกายให้รู้จักรู้รักสามัคคีปองดองและมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและที่สำคัญในการจัดงานกีฬาสีครั้งนี้น่าจะเป็นการกล้าแสดงออกของเด็กๆซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมีอายุระหว่าง 3-6 ขวบแต่ความสามารถในการกล้าแสดงออกไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียวและในปีนี้มีการแบ่งสีการแข่งขันออกเป็น3สีมีสีฟ้าสีม่วงและสีส้มทุกคนแต่งหน้าทำผมกันมาอย่างสวยงามแต่ลีลาเด็ดที่แข่งขันกันแบบไม่ยอมกันโดยเริ่มจากการแข่งขันกองเชียร์เริ่มที่สีม่วงทุกคนก็ใส่ท่าเต้นตามเพลงกันอย่างสุดมันแต่ในขณะที่เพื่อนๆเต้นกันอย่างสุดมันนั้นนะครับคนที่ถือธงประจำสีม่วงดูท่าจะอดนอนเนื่องจากตื่นแต่เช้าเข้ามาร่วมเดินในขบวนพาเหรดครั้งนี้จึงยืนหน้างอเหมือนง่วงนอนไม่สนใจเสียงเพลงและร่วมสนุกกับเพื่อนๆด้วยเลยจากนั้นทางคณะกรรมการได้ให้ทุกสีเตรียมตัว นำทีมเชียร์ลีดเดอร์ออกมาแสดงเชียร์กลางสนามโดยให้ผู้ปกครองออกมาร่วมแสดงกิจกรรมเชียร์เพื่อความพร้อมเพรียงและแสดงออกถึงความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกจึงจำเป็นต้องกล้าแสดงออกเพื่อช่วยให้สีของลูกๆได้คะแนนออกมาดีๆเพื่อความสำเร็จของลูกพ่อแม่ทำได้ทุกอย่างเลยทีเดียว มาติดตามราคาเนื้อหมูและผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันที่ 2 กันยายน 2559 กันครับ หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ 110 บาท ไก่บ้านราคากิโลกรัมละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 0 แผงละ 90 บาท เบอร์ 1 แผงละ 82 บาท ปลานิลราคากิโลกรัมละ 40 บาท คะน้าต้นราคากิโลกรัมละ 30 บาท แตงกวาราคากิโลกรัมละ 16 บาท ผักชีราคากิโลกรัมละ 30 บาท และมะนาวเบอร์กลาง 100 ผลต่อ 120 บาท คุณผู้ชมครับบริษัทอ่างทองเคเบิลเน็ตเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้เข้าถึงบ้านท่านแล้ววันนี้กับราคาสุดคุ้มเคเบิลทีวี 90 ช่องรายการบวกเน็ต 20/7 เมกะไบต์เพียงเดือนละ 690 บาททดลองใช้ฟรีไม่มีเงื่อนไขติดต่อที่เบอร์ 081-834-5701 035-625-485 คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะครับในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกา 1 ทุ่มเที่ยงคืนและตี 4 อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง www.facebook.com/actvnews สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
กำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า